ค่ะก็ได้เวลาเอาผักของเราลงกระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็แช่กับน้ำไว้ น่าจะ 7 วัน 1 อาทิตย์แล้ว เพราะว่าเริ่มทำตั้งแต่วันที่ 3 นี่ก็วันที่ 10 แล้ว น่าจะอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะ ปลูกผักไว้กินเองปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทำนะคะ แค่เราชอบกินผักอันไหน เราก็เสิร์ชเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูว่าวิธีการปลูกปลูกยังไง แล้วเราก็ลองทำตามพยายามทำดูค่ะ เพราะว่าแอมก็ดูในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน แล้วก็พยายามทำและเรียนรู้ตามในอินเทอร์เน็ต สักวันเราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญปลูกผักไว้กินเองได้ค่ะ มันก็จะมีบางต้นที่ตายแล้วก็บางต้นที่รอด เราก็ต้องทำเผื่อนะคะทำไว้เยอะๆเผื่อที่เราจะมีตัวเลือกไว้ปลูกเยอะๆได้ค่ะ รอบนี้ก็ดีใจนะคะ มีผัก watercress แล้วก็ใบหูเสือเอาไว้ปลูกเยอะมากเลย เพราะว่างวดก่อนทดสอบแค่หนึ่งต้นใบหูเสือแต่รอบนี้ทำเยอะ แล้วก็ตายแค่ไม่กี่ต้นเอง มีความสุขที่ได้ปลูกผักเอาไว้กินเอง ก็เลยมาทำวิดีโอแชร์ไว้ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ ใครที่ชอบดูชอบปลูกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจแอมด้วยนะคะ ผักมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงเพื่อนๆ อย่าลืมที่จะปลูกผักกินเองนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ